โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งมีสายพระเนตรยาวไกล โดยที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคลากร อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรพันธุกรรมพืช และทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ถึงมหาชนชาวไทย มีความเข้าใจและเห็นความสำคัญของพันธุกรรมพืชและทรัพยากร ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ มีระบบข้อมูลพันธุกรรมพืชและทรัพยากร สื่อถึงกันได้ทั่วประเทศ ตามพระราโชวาทของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการรักทรัพยากรธรรมชาติคือ การรักชาติ รักแผ่นดิน รักในสิ่งที่เป็นสมบัติของเรา การที่จะให้เขารักประเทศชาติ หรือรักษาสมบัติของเขานั้น ทำได้โดยการก่อให้เกิดความรัก ความเข้าใจ ถ้าใครไม่รู้จักรักกัน เราก็ไม่มีความสัมพันธ์ ไม่มีความผูกพันต่อกัน แต่ว่าถ้าให้รู้จักสิ่งนั้นว่าคืออะไร หรือว่าทำงานก็รู้จักชื่นชม และหวงแหนสิ่งนั้นว่าเป็นของตน และจะทำให้เกิดประโยชน์ได้ จากพระราโชวาทดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง จึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรพันธุกรรมพืชและทรัพยากรในพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนชาวตำบลอ่างทอง จึงได้เข้าร่วมสนองพระราชดำริในโครงการ อพสธ งานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ในกิจกรรมพิเศษ สนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ลำดับสมาชิกหน่วยงาน แปด หกหกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด ตามหนังสือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสธ ที่ วพ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อพ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทับ สองห้าห้าเก้า ลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองจึงได้จัดทำโครงการ อพสธ ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สอง โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ องค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และศูนย์ฝึกอบรมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ บ้านลำตะคอง ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินโครงการโดยการจัดอบรมและศึกษาดูงาน เพื่อให้มีความรู้และความเข้าใจ ทราบแนวทางในการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น สอง โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สี่ กิจกรรม ประกอบด้วย กิจกรรมที่ หนึ่ง การฝึกอบรมคณะทำงานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น ดำเนินโครงการบรรยายให้ความรู้การกำหนดขอบเขตพื้นที่ และการสำรวจทรัพยากร การทำผังแสดงขอบเขตพื้นที่ปกปัก การรักษาทรัพยากรพื้นที่ปกปัก เพื่อจะได้รู้ขอบเขตพื้นที่ รู้ทรัพยากรในพื้นที่ ปกปักจัดทำรหัสชนิดพันไม้ บันทึกข้อมูลการสำรวจทรัพยากรพืช สัตว์ ชีวภาพ วัฒนธรรม และภูมิปัญญา จัดทำผังแสดงขอบเขตและตำแหน่งทรัพยากร จัดทำแนวเขตกำหนดพื้นที่ปกปักทรัพยากร กิจกรรมที่ สอง การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาเครือข่ายงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นตำบลอ่างทอง เก้า ใบงาน จัดประชุมแบ่ง สาม รุ่น รุ่นละ เจ็ด หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สาม คน รวม ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ดำเนินโครงการโดยการบรรยายให้ความรู้ แนวทางดำเนินงานกิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากร การจัดเก็บข้อมูล ใบงานที่ ห้า การเก็บข้อมูลในการใช้ทรัพยากรของพืชในท้องถิ่น ใบงานที่ หก การเก็บข้อมูลในการใช้ประโยชน์ของสัตว์ในท้องถิ่น ใบงานที่ เจ็ด การเก็บข้อมูลในการใช้ประโยชน์ของชีวภาพอื่นๆในท้องถิ่น และแบ่งกลุ่มปฏิบัติงานจัดเก็บข้อมูล ใบงานที่ ห้าถึงเจ็ด ในพื้นที่หมู่บ้าน กิจกรรมที่ สาม การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเครือข่ายงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นตำบลอ่างทอง เก้า ใบงาน และปรับปรุงอาคาร ศูนย์ อพสธ ดำเนินโครงการโดยการบรรยายให้ความรู้ แนวทางดำเนินงานกิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากร ติดตามข้อมูลงานฐานทรัพยากร ใบงานที่ หนึ่งถึงห้า ดำเนินการศึกษากายภาพ ใบงานที่ ห้า ดำเนินการศึกษาพืช ใบงานที่ หก ดำเนินการศึกษาสัตว์ ใบงานที่ เจ็ด ดำเนินการศึกษาชีวภาพอื่นๆ ใบงานที่ แปดถึงเก้า ดำเนินการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ และการปฏิบัติงานปรับปรุงอาคาร ศูนย์ อพสธ กิจกรรมที่ สี่ การประชุมเชิงปฏิบัติการ คณะทำงานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น ดำเนินโครงการบรรยายให้ความรู้ สำรวจพันไม้ นำมาทำพันไม้ดอง พันไม้แห้ง และฝึกปฏิบัติการทำพันไม้ดอง พันไม้แห้ง ในพื้นที่ปกปักทรัพยากร ปฏิบัติงานจัดเก็บข้อมูลในพื้นที่หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง และประชาชนชาวตำบลอ่างทอง ได้สนองพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการดำเนินงานกิจกรรม ปกปักทรัพยากรท้องถิ่น ให้มีความรู้ความเข้าใจ งานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น สำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น ปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น อนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่น ศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น และงานสนับสนุนในการอนุรักษ์และจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น เพื่อเป็นฐานทรัพยากรในการพึ่งพาตนเอง สู่เศรษฐกิจพอเพียง เกิดประโยชน์แท้แก่ชุมชนตำบลอ่างทอง และประเทศชาติในอนาคตต่อไป
โดยผลการดำเนินงานสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น ได้ดำเนินการแบ่งกลุ่มคณะทำงานออกเป็นสองกลุ่ม ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลทั้งเก้าใบงาน โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถดำเนินการจัดเก็บและสำรวจได้ทั้งสิ้น สิบเอ็ด หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ สิบเอ็ด ถึงหมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตตำบลอ่างทอง ประชาชน เยาวชน นักเรียน นักศึกษา และกลุ่มชมรมต่างๆ ในเขตตำบลอ่างทอง ในการจัดเก็บข้อมูล โดยการเก็บข้อมูลที่ผ่านมาทำให้ทราบถึงข้อมูลทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรกายภาพ และทรัพยากรทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของตำบลอ่างทอง สำหรับเป้าหมายในการดำเนินงานสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลในหมู่บ้านที่เหลือ คือหมู่ที่ หนึ่ง ถึงหมู่ที่ สิบ จำนวน สิบ หมู่บ้านให้แล้วเสร็จ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มาสรุปและวิเคราะห์เป็นฐานข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่นของตำบลอ่างทองต่อไป